กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง
ช้างจะเด่นเมื่อมีงาสง่ายิ่ง หลายๆ สิ่งเพราะความเด่นของตนหนอ คนจะมีราคามากเพียงพอ กุศลก่อเมื่อมีศีลสัตย์ของตน ศีลและสัตย์ทำให้จิตใจสูง จิตใจจูงทำให้จิตไม่วกวน ละสิ่งชั่วจิตย่อมวิเศษล้ำ หมู่ชีพชนละวางได้ใจเบิกบาน